ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคนหัวหมุดปักทุกจุดหยุดเบาหวานครับEP นี้เป็น EP ที่ 11 นะครับ ก็เป็น EP ทำอาหาร เมนูของวันนี้ก็คือบวบผัดไข่เค็มใส่น้ำตาลหล่อฮังก้วยนะครับต้องบอกว่าเราพลิกแพลงนิดนึงจากที่บวบผัดไข่ธรรมดานะครับ เราใส่ไข่เค็มเข้าไปเนี่ย มันจะมีความนัว มีความมันของไข่เค็ม และก็มีความเค็มของตัวไข่ด้วยไปผสมนะครับทำให้ตัวบวบที่ผัดเนี่ยรสชาติออกมาบวบจะหวานและน้ำก็จะเค็มๆนัวๆอร่อยดีมากเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมว่ามีอะไรบ้างนะครับ ครับส่วนประกอบส่วนผสมแรกของอาหารเมนูนี้นะครับ อันแรกเลยก็คือต้องเป็น แน่นอนบวบนะครับ บวบเนี่ยถ้าใครไม่อยากจะปอกเอง ไม่อยากจะหั่นเองก็ซื้อสำเร็จรูปที่ตลาดได้เลยนะครับ ก็จะปอกจะหั่นมาให้เรียบร้อยเลย ครับ เดี๋ยวเราทำการหั่นบวบก่อน บวบเนี่ยเราหั่นเฉียงๆอย่างนี้นะครับ ความหนาเนี่ยประมาณสัก1เซน1เซนครึ่ง แล้วก็หั่นตามเฉียงไปเรื่อยๆเลยนะครับ อย่าหั่นหนามากเดี๋ยวบวบเราจะสุกช้านะครับ นี่เราก็ได้บวบแล้วนะครับ บวบที่หั่น ต่อจากนั้นเนี่ยก็มี กระเทียมสับนะครับกระเทียมทุบแล้วก็สับ ครับ แล้วก็ ต่อไปก็คือไข่เค็มครับ ไข่เค็มก็ผ่าแล้วเดี๋ยวเราจะตักไปนะครับ ตักไปใส่ ในบวบครับ ต่อไปอีกอันนึงก็คืออันนี้ขาดไม่ได้เลยนะครับ ก็คือกุ้งแห้งที่มันเป็น กลิ่นอายของทะเลนะครับทำให้ผัดบวบเนี่ยหอมขึ้นหวานขึ้น ครับ แล้วอันสุดท้ายที่เป็นส่วนผสมก็คือไข่ไก่นะครับ ไข่ดิบเดี๋ยวเราจะผสมกันระหว่างไข่ไก่กับ ไข่เค็ม ส่วนเครื่องปรุงเนี่ยเราก็ใช้ น้ำปลานะครับ เป็นตัวทำให้มันเค็มครับ ไม่ใช้เกลือ ครับ อันที่สองก็คือน้ำมัน ซอสผัดเห็ดหอมนะครับ น้ำมันเห็ดหอมครับ แล้วก็ขาดไม่ได้เลย ก็คือ น้ำตาลหล่อฮังก้วยตรา เบาๆนะครับ เราใส่ไปตัดให้มันหวานนิดนึง เพราะว่าผัดบวบเนี่ยต้องมีรสหวานเค็มแล้วก็หวานนำนิดนึง ครับ สุดท้ายก็เป็น ผงปรุงรสนะครับผงปรุงรสใส่มีเครื่องปรุงประมาณแค่นี้ครับทำง่ายๆแต่อร่อย ครับ เดี๋ยวไปดูว่าเราจะเตรียมไปผัดยังไงนะครับ ทีนี้การเตรียมผัดนะครับ ผมชอบผัดแบบ ใส่ทุกอันรวมกันไม่ชอบผัดกระเทียมก่อนนะครับเป็นสไตล์แบบฮ่องกงนะครับ ก็คือใส่อะไรลงไป ใส่ส่วนผสมลงไปก่อนเลยแล้วเดี๋ยวผัดไฟแรงๆทีเดียวเลยนะครับ เราก็ใส่ส่วนผสม ครับที่มีนะครับ ไข่เค็มเราก็บี้นิดนึงนะครับ ให้มันแตกๆครับ เดี๋ยวลงไปในกระทะแล้วเราก็ใช้ ตะหลิวนะครับ คนมันอีกทีหนึ่ง ครับส่วนไข่ดิบนะครับ ครับส่วนไข่ดิบเนี่ยเราก็ตีไว้แค่คร่าวๆนะครับ เรายังไม่ใส่คนไปเลยนะครับ เราผัดก่อนแล้วเดี๋ยวเราเททีหลัง ครับ แล้วเราก็ใส่ซอสเห็ดหอมนะครับ ซอสสำหรับผัดผัก ประมาณ2ช้อนโต๊ะนะครับ แนะนำให้ใช้เป็นซอสเห็ดหอมจะดีกว่าน้ำมันหอยนะครับ แต่ถ้าไม่มีก็ใช้น้ำมันหอยได้ ครับ แล้วก็ ต่อจากนั้นเราก็ใส่ผงปรุงรส สักประมาณ ครึ่งช้อนโต๊ะนะครับ ประมาณนี้ ครับประมาณครึ่งช้อนโต๊ะ แล้วก็ใส่ น้ำตาลหล่อฮังก้วยก็ ไม่ให้หวานมากนะครับ เราก็ใช้ประมาณสักเท่าๆกับผงปรุงรสนะครับ ครึ่งช้อนโต๊ะ ครับเพราะนั้นว่าส่วนผสมเนี่ยกับเครื่องปรุงเราก็เตรียมไว้แล้ว ครับ ทีนี้เราจะไปเตรียมผัดลงกระทะเลยนะครับ ครับนี้ก็ถึงขั้นตอนที่เราจะผัดบวบนะครับ ก็ตั้งไฟให้กระทะมันร้อนก่อนนะครับ อย่าเพิ่งใส่น้ำมันตอนที่มันกระทะเย็นนะครับ มันต้องรอนานนิดนึงแล้วก็มันจะไม่ได้กลิ่นควัน น้ำมันนะเราใส่น้ำมันไปไม่ต้องมากนะครับ ครับนี่ก็รอให้น้ำมันมันร้อนนี้น้ำมันก็เริ่มร้อนแล้วนะครับ จะเห็นว่ามีควันขาวๆขึ้นมานะครับ เดี๋ยวเรารอควันให้มันขาวกว่านี้อีก ให้มันเยอะกว่านี้อีกนิดนึงครับ ก็จะรู้ว่ากระทะเนี่ยร้อนพร้อมจะผัดนะเราใช้ไฟแรงนิดนึง ครับ อันนี้ก็เรียบร้อย ครับ ก็ใส่ที่เครื่องปรุงอะไรต่างๆนะครับ ไปทีเดียวเลยนะครับ ครับพอกระทะร้อนปุ๊บเนี่ยพอผักกับเครื่องปรุงมันลงไปเนี่ยนำกลิ่นหรืออโรมาเนี่ยขึ้นมา ครับ พยายามบี้ไข่เค็มมานะครับ ไข่เค็มเนี่ยให้มันกระจายตัวนิดนึงก็ผัด ให้มันนุ่มหน่อยนะครับ ครับให้ตัว บวบเนี่ยมันได้สัมผัสกับกระทะและให้มีกลิ่นแบบกลิ่นกระทะนะครับ อย่าระวังไหม้นะครับเราใส่น้ำลงไปนิดนึง แล้วก็ ปิดฝาอบไว้นะครับ ปิดฝาอบตัวบวบไว้ตัวผัดผักทุกอย่างนะครับถ้าเราปิดฝาไว้ให้ไอ้น้ำมันอยู่ข้างในเนี่ยไอ้น้ำกับกลิ่นอโรมาทั้งหลายจากเครื่องปรุงจากกระเทียมจากอะไรเนี่ยมันจะอยู่ข้างในครับแล้วมันจะสุกไวนะครับ เดี๋ยวเรารออีกสักแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเราเปิดแล้วเราก็ถ้าน้ำมันน้อยเราก็ใส่น้ำนิดนึงแล้วเดี๋ยวเราใส่ไข่ ครับจะเห็นว่ามันเดือดปุดๆเลยนะครับ ครับบวบก็ยังไม่นุ่มดี บวบก็ยังไม่นุ่มดีเท่าไหร่แล้วก็ปิดฝาไว้ก่อน อันนี้เราก็อบไปสักพักแล้วจะเห็นว่า บวบเนี่ยเริ่มนุ่มแล้วครับแต่น้ำเนี่ยมันข้นมากเดี๋ยวมันจะไหม้นะครับเราเติมน้ำเข้าไปอีกนิดนึง บางคนก็ชอบผัดแห้งกว่านี้นะครับ แต่เราก็อบอีกนิดนึงให้มันนุ่มนะครับ ครับจะเห็นว่าน้ำเดือดเลยนะครับแล้วก็บวบเราเริ่มนุ่มแล้ว ครับพอเริ่มนุ่มปุ๊บเนี่ยเราชิม ครับชิมนิดนึงว่าไข่เค็มนะมีความเค็มพอไหม มีความเค็มอยู่แล้วนะครับ เราใส่น้ำตาลตัดไปแค่ประมาณสักนิดเดียว ไม่ถึง1ช้อนชาครึ่งช้อนชานะครับแล้วเราก็ใส่ไข่ลงไปเลยนะครับไข่สุดท้าย ไข่ไก่นะครับไม่ใช่ไข่เค็มนะครับ ครับแล้วเราก็ผัดต่อไปอีกนิดนึง ครับเดี๋ยวเสร็จแล้วเราก็เตรียมตักเสิร์ฟเลยนะครับ ครับก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเมนูบวบผัดไข่เค็มใส่น้ำตาลหล่อฮังก้วยตราเบาๆนะครับเราพลิกแพลงใส่ไข่จากบวบผัดไข่ธรรมดาเนี่ยมาใส่ไข่เค็มรสชาติจะนัวขึ้นเยอะเลยนะครับจะมีความอร่อยบวบจะหวานมาก ครับอันนี้ก็เป็นเมนูที่ภูมิใจเสนอของคนหัวหมุดอีกอันนะครับครับก็เมนูก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ บวบผัดไข่เค็มใส่น้ำตาลหล่อฮังก้วย ครับก็เรียบร้อยไปแล้วนะครับสำหรับเมนูบวบผัดไข่เค็มใส่น้ำตาลหล่อฮังก้วยตรา เบาเบานะครับรสชาติก็จะเค็มๆมันๆแล้วก็ออกหวานนิดๆนะครับกินกับข้าวต้มเนี่ยจะอร่อยมากครับก็สำหรับ episode นี้นะครับขอบคุณท่านผู้ชม ช่วยติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเข้าไปในช่อง search ได้เลยนะครับใน YouTube คนหัวหมุดหยุดเบาหวานนะครับหรือจะเป็น Facebook เพจเนี่ยก็ search คนหัวหมุดหยุดเบาหวานนะครับก็จะขึ้นมาเลยนะครับช่องต่างๆและก็คลิปต่างๆก็จะขึ้นมานะครับขอขอบคุณทุกท่านที่ ตามชมนะครับคนหัวหมุดปักที่จุดหยุดเบาหวานครับ